เจริญพรญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟังฝาก ข้อคิดคติธรรมหลักในการดำเนินชีวิตเป็นประโยชน์ต่อ พระพุทธศาสนาเป็นประโยชน์ทั้งทางโลกทางธรรมคุณโยม วันนี้วันออกพรรษา มหาปวารณาว่ากล่าวตักเตือน คุณโยม มนุษย์ปุถุชนยังมีกิเลสไม่มีใคร เต็มร้อยความโชคดีของมนุษย์เราก็คือมี กัลยาณมิตรมีเพื่อนโยม ที่คอยบอกคอยส่งกระจกคอยเตือนเรา คอยชี้ขุมทรัพย์ เป็นประโยชน์เราจะได้พัฒนา ซึ่งหลักทางพระพุทธศาสนา ออกพรรษามหาปวารณาอยู่ด้วยกันครบ ฤดูฝน3 เดือน ก็จะเปิดโอกาสปวารณาให้อภัยให้โอกาสอโหสิกรรม ซึ่งกันและกันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา เหมือนกระจกโยม ส่องและไม่โกรธไม่มีทิฏฐิมีมานะ ทางพระสงฆ์ถ้าเปรียบแล้วทางโลกโยม พ่อแม่เตือนลูกผู้หลักผู้ใหญ่ทุกองค์กรทุกหน่วยงาน มีคนเตือนมีคนบอกถ้าไม่มีคนเตือนคนบอก หลงลอยหลุดเราจง รักษาเพื่อนกัลยาณมิตรที่กล้าพูดความจริง กล้าเตือนเราเราโชคดีที่สุดแล้วมีกัลยาณมิตรที่ จริงใจกับเราแต่ถ้าคนที่โชคร้ายโยม ไม่มีคนบอกไม่มีคนเตือน บอกเตือนก็ โกรธก็โมโหทิฏฐิมานะ ไม่ประสบความสำเร็จนะโยม ยังเวเสวติตาทิโสคบคนเช่นใดก็เป็นเช่นนั้นโยมพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก็คือ กัลยาณมิตรคือทั้งหมดทั้งมวลในการประพฤติพรหมจรรย์มีคนมาเตือนมีคนมาบอกมีคนมาแนะนำ ให้เรา พัฒนาตนเองรู้ข้อบกพร่องเหมือนกระจก ส่องตนเอง ธรรมะวันออกพรรษาโยม เปิดโอกาส และก็ให้อภัยอโหสิกรรมเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตนเอง บางทีบางครั้งไม่มีใครเต็มร้อยนะโยม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปัญญาธิคุณบริสุทธิคุณมหากรุณาธิคุณ ยังเปิดโอกาสให้ พระภิกษุสงฆ์เราบริหารการ ปกครองมีผิดพลั้งเผลออะไรไหม พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ พระสงฆ์ไม่มี มีแต่ ความเจริญเป็นมงคล พระสารีบุตรที่ ห่มจีวรไม่เรียบร้อยสามเณร ก็เตือนพระอุปัชฌาย์ว่า ห่มจีวรไม่เรียบร้อยพระสารีบุตรก็ไม่โกรธ ขอบคุณสามเณร คนเราก็เหมือนกัน ทุกองค์กรทุกหน่วยงานทุกคนทุกท่าน มีปัญหาอุปสรรค ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครเต็มร้อย กล้าพูดความจริง กล้าเตือน กล้าบอกแล้วก็ไม่โกรธกันนะโยมเนาะ ชี้ขุมทรัพย์ เราจะได้พัฒนาตนเองต่อไป ฝากข้อคิดคติธรรม มีคนเตือน มีคนบอก มีคนแนะนำ คือผู้ชี้ขุมทรัพย์ เราจะได้พัฒนาตนเองจากปุถุชนเป็นกัลยาณชน สูงขึ้นไปเป็นอริยชน ขอเจริญพร ฝากข้อคิดคติธรรม ธรรมะวันออกพรรษานะโยม